ตะขอได้ไหม
ならなきゃいけないんだ。
ตะขอ
เอเลนมาแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้ เกิดเก่าๆเห็น
戦闘準備。
มันคือเอาฮีโร่มาแนวนี้วะบ่เข้าใจเว้ย
พิมพ์ถามมึงไอ้ไซพิมพ์ถามมึง ตูก็เอาฮีโร่มาในนี้
มึงเสือก มึงเสือก มึงเสือก
ย่านยินเฮามันเห็นสกินยินเฮาขอยอมแพ้มันนะ ตั้งแต่อันเลือกตัว
เหมือนมึงเหวออะ
<laughs> ไอ้สัสเกือบกูบ่ได้ เกือบกูบ่ได้ไอ้เหี้ย ลิ้นแฟนนี้ให้เบิ่งแน่ล่ะสิเซาเป็นเกย์เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วมันบ่เห็นบับค่อยจาน
อยู่
เตะนะฮันเตะนะฮันเอ้ามึงบ่ได้บับอีกบักควย
Sorry, sorry.
จานมันได้ ทำก็ได้อีกเนี่ยสตันมาเฮ้ยมันยังไม่ตายเด้อ เรื่องไม่เต็มพอนะ
โก้เข้าได้
ยกทางนั้นโอ้ยเนาะ โคตรแมงเลยเนาะมึงไปไกลสติกูดู เออโอ้ยจักเป็นอย่างตัวอย่างโคตรแมงเลย ดึงจักกัดจักสกิลหนึ่งเวกซาน่าโคตร
โอ้โห ซอยไหมซอยไหมซอยไหม สามตัว
กันให้ใครให้สั่งเอิงมา
ไปใส่ดูหน่อยใส่ เดินจันหน้ากันใส่
勝てないと思うから
เออได้ป้อมแล้วได้ป้อม
เอารถเอารถเอารถ
ได้น้ำแล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นตอนนี้พวกเขาตอนนี้พวกเขา
<laughs> กวนตีน
เออสีได้ทางเออสีได้
ตัวก็ยังบ่ถือไอ้ไซเอ้ยนะ ปับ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 เอาแบบนี้อีก ปับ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 ยิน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 คือเทพเจ้ายินคือเทพเจ้าจงสรรเสริญค่อยสดี ชิบหายไม่ถึงไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ยกวะตายเลย
เออมาหา
อีจางเอ๋ยนี่แม่งนี่ถ้าเดี๋ยวเอาปับกูเตรียมเบิ้งให้กูฆ่าได้มึงเด้อเอามันจะพิมพ์ด่ากูนะ แม่งแต่มันอย่างเดียวเลยเอาเหลียวขังแต่มันเนี่ยมันเอาแต่บับเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกนะฮะ เอามานี่ดู
ไลลาไลลาโอ้ยไลลาวิ่งไปแล้ว
เออบ่ไหวมันบักฮาทำมันอีกไอ้เหี้ยกูตาย โอ้เงินเฮาน้อยกว่ามันเนี่ย อ้ายเคยเล่นอาดัดกงเล็บบ่อาดัดกงเล็บบ่เคยเดะมันเล่นได้ซะบ่อาดัดกงเล็บจ้า
มา ตัวนี้มานี่ตัวนี้
แป๊บนึง
Your team destroyed a turret.
บ่ได้ฟาร์มบ่ได้หยังเลยหาอีไฟ
โอ้โห
ตอนนี้ ให้ตายให้ตาย
มีเลือดเลย
มันอยู่สังเกต
เอ๊กูทางแต่ไรลาอย่างเดียวเอา พวกนี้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 เราไม่ให้ตายดูแม่งแค้นมัน
ไอ้พี่ที่สังเกตมันจะละ เราเสา
ดีแล้ว
ไปแล้วไปแล้วจาน กับบ้าเกินตัวห้านี่
ดีใจที่สุด
โอ้ยสั่งเออลืมเขาลืมเป้าหมายเขาอ่ะ เกาวีเกาวีอันติมามามาสั่งเออ สั่งเออสร้างใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Your team destroyed a turret.
เรียบร้อยเรียบร้อยปับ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 
กูผิดอะไรเนี่ย
ปับปับปับเอ้ยจิบหายแล้วจิบหายบักคามัดกูบอกบักนี้นะเอ้ยอันสกิลเบิร์ดไปดู สัตว์จะตายโอ้โหเกือบปืน
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้ยใส่เบิ่งนะมาตอนได้ดันกระดันแท้ดันมา ตีรอดตีรอดได้อย่างกระเฮ็ดรถตอนนี้ทั้งคนตีรอดทั้งคนเอาบับตอนนี้เอารถรถมีตกกดฟาร์มเออมีได้หันตามมานะ ตามมาถ่ายกลับมาถ่ายก็เกิดนะ ดันบี
3 วิ3 วิ 3 วิไอมีนติ เอาแต่ไม่ปะดิ
โอ้ย
เอาฟังกูดูกูไอ้สัตว์
โอ้ยเนาะบูมีแผลเอาก็เอาทำไม
มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
เจ้าคนเดียวเอา นี่ก็เห็นอย่างเดียว
มียังมี
อยากมาเมื่อกี้โอ้ยชื่อกัน
The fuck?
อยู่ เอ้ยเสียปีแล้ว
โอ้โคตรแมงฟังกูแม่งนี่กวนตีน
กลางเอากลางเอากลาง
ใจ ตัวเอง
ได้ได้ได้เออจิ้มหายแล้วโอ้โหยอป้า
กวนตีนขมับแม่ง
Double kill.
มีก่อนนี่นี่เดี๋ยวอีนี่ ดึงมาได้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 ดึงมา
จะกันซีซี
กันซีซีดึงได้กูจิ้มหาย <laughs> กูน่าจะมารอดเมื่อกี้นี่ น่าจะหยุดตายในป้อมว่ะ ยังบ่จู้ใจนะเจ้าอยากเอาสร้างเลยอีกนะหลายๆตัวหลายๆตัวจักตัวเราสร้างเลย อ่ะก็7ตัวโอ้ย10ตัว10ตัว
สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนปาตูน่าไอ้ควาย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยหลอดได้
อีกแล้วสร้างเออ
ใช่นะ
ชิบหายฟังโก้ไอ้ชิบหายเออ
มาแล้ว เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวชิบหายกูอีกแล้ว ช่วยกูได้โอ้โหกูอีกแล้วไอ้สัตว์ ตายตายตายเลยล่ะตายตาย สังเออโอ้เรียบร้อย เอาสังเออมันอยู่อย่างนี้
มึงเป็นส้นตีนอะไร
โอ้มันกันคนเดียวเลยบ่มึงดูเจ้ายืนเบิ่งมันยืนเบิ่งกันดู มันกันคนเดียว ยี่มันบ่กันแล้วมันก็ไปอยู่แล้วมันอยู่ออกมากันอย่างเดียวโอ้โห ว่ากันมาได้บ่ เสียดายมาว่าทันลงแล้วเอ้า ใครจะลงอ่ะนี่ โอ้ยตายอย่างเดี๋ยวใส่พอแล้วพอแล้วพอแล้วยังอีกยังมาแล้วอีกหน้ามาหน้าไม้ไว้ในชนะไหนใส่ไม้ไว้
โอ้ไอแล้วเวียก
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่น
9ขึ้น51
บ่ได้เหรอชนะชนะเรียบร้อยชนะแล้วเรียบร้อย
ดีใส่ออกไปมา
พอแล้วพอแล้วมือจริงมาต่อบ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกันเจ้า
เดี๋ยว
โอเค